สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Pohnyzaa Channel นะคะ คลิปนี้เราจะพาทุกคนมารับของฟรีชิ้นนี้กันค่ะ จะเป็นรองเท้า LACOSTE นะคะ โดยรองเท้าชิ้นนี้นะคะมีชื่อว่า Croc on Your Head Green ค่ะสำหรับการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะ ให้ทุกคนเข้ามาที่ map นี้เลยค่ะ Crocs World Minigames ค่ะ เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปนะคะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะก็จะมีบอกนะคะว่าการจะรับของฟรีชิ้นนี้ต้องทำอะไรบ้างนะคะหนึ่งนะคะเราจะต้องเล่นมินิเกมของเขาค่ะ ให้ครบจำนวน 3 เกมค่ะ ซึ่งไม่สำคัญนะคะว่าจะแพ้หรือชนะค่ะสองนะคะเราจะต้องเข้าร่วมปาร์ตี้คอนเสิร์ตค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะว่าเราจะไปเล่นมินิเกมยังไงค่ะสำหรับการเข้าร่วมเล่นมินิเกมนะคะแล้วก็การเข้าร่วมคอนเสิร์ตค่ะ สามารถเข้าร่วมได้ที่ประตูวาร์ปนี้ได้เลยค่ะ ทุกคนสามารถเดินเข้าไปได้เลยนะคะ ก็จะถูกวาร์ปไปที่มินิเกมทันทีค่ะ ในส่วนของเกมนี้นะคะก็จะเป็นเพียงส่วนหนึ่งของมินิเกมทั้งหมดค่ะ ซึ่งหลังจากจบการเล่นมินิเกมแต่ละรอบนะคะ เราจะถูกวาร์ปไปที่ห้องรวมค่ะ ซึ่งห้องรวมนะคะเราสามารถกดออกได้ค่ะ หลังจากที่เราเล่นครบ 3 เกมแล้วนะคะ ในส่วนของปุ่มกดออกนะคะ ก็จะอยู่ทางด้านซ้ายมือค่ะ จะเป็นปุ่มสีแดงนะคะ เมื่อเราออกมาแล้วนะคะ เราสามารถเช็คได้ค่ะว่าเราเล่นครบทั้ง 3 เกมแล้วหรือเปล่านะคะ ได้ที่ตรงนี้เลยค่ะ หากว่าเราเล่นครบทั้ง 3 เกมแล้วค่ะ ก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกเพิ่มขึ้นมาที่ตรงนี้ค่ะ ในส่วนนี้นะคะก็จะเหลือแค่การเข้าร่วมการแสดงคอนเสิร์ตเท่านั้นค่ะ ซึ่งการเข้าร่วมการแสดงคอนเสิร์ตนะคะ สามารถเข้าร่วมได้ที่ประตูวาร์ปตรงนี้เลยค่ะ ในส่วนนี้นะคะเราจะถูกวาร์ปมาที่ map นี้ค่ะ ซึ่งในส่วนนี้นะคะเราไม่แน่ใจนะคะว่ามันจะได้แบชตั้งแต่ตอนนี้หรือเปล่านะคะ ในส่วนของเรานะคะ เราเข้ามาในนี้เสร็จแล้วค่ะ เราก็เข้าประตูวาร์ปตรงนี้อีกรอบค่ะ ซึ่งหลังจากนั้นนะคะเราจะถูกวาร์ปมาที่นี่ค่ะ ซึ่งของเรานะคะมันจะไม่ขึ้นแบชที่ด้านขวาค่ะ แต่ว่าของฟรีนะคะได้เข้ามาที่ Inventory เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับวิธีการรับของฟรีชิ้นนี้นะคะก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยค่ะ ยังไงนะคะอย่าลืมไปรับกันนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะยังไงก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย